สนับสนุนโดย อาหารเช้าซีเรียล whole grain เนสเล่โกโก้ครันช์ Attack Rescue Sheet คราบออกง่ายถ้าเช็ดออกเร็ว
เนี่ยพ่อเนี่ย จะมาก็ไม่รู้จะจะบอกกันกล่าวกันก่อน ไม่มีอะไรให้กินเลยเนี่ยนี่โชคดีนะ ที่บังเอิญบังเอิญเมื่อวานอ่ะ ซื้อสละลอยแก้วติดตู้เย็นไว้ของโปรดพ่อเลยนี่
บังเอิญจริง
บังเอิญเตี้ยอะไรล่ะ มันจงใจซื้อมาเลย มันบอกว่าพ่อมันได้กินสลัดร้อยแก้วเว้ยพ่อมันจะอารมณ์ดี
ไม่ได้บังเอิญ ตอแหล
อืม อร่อยดี
เห็นไหม
อ๋อ
คะ
และเต็มไปตามเด็กคนนั้นถึงไหนเนี่ย ถ้าภายในห้าวิไม่มาเนี่ยพ่อกลับแล้วนะเว้ย
มาแล้วครับพ่อ โทษทีครับรถมันติดเลยมาช้าไปนิดนึงนี่น้องอาร์มที่พ่ออยากสัมภาษณ์นะครับ ผมได้ลาเลยนะครับ
สวัสดีครับ
อิชิต้า พ่อมึงอะจ้องอย่างที่มึงพูดจริง ๆ ด้วยอะ
เป็นไงล่ะ กูบอกแล้วพอพ่อกูมาถึงปุ๊บจ้องปั๊บถึงปั๊บจ้องปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บปั๊บ
ชาติที่แล้วพ่อมึงเป็นหมาฝึกหัดปะวะ จ้องนิ่งจ้องนิ่งอย่างนี้เลยอะ
เป็นพ่อไหมยัง
อืม โงเฮงดี
ขอบคุณครับท่าน
เชิญนั่ง
ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไร
อุทิคุณประชาครับ
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสองครับ
มีแฟนยัง
มีแล้วครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
พวกมึงจะถอนหายใจทำไม
เอ่อ ก็แบบพ่อ พวกหนูก็ลุ้นแทนน้องเขาสิคะ ก็พ่อเล่นยิงคำถามรัวเป็นปืนกลขนาดนั้นน่ะ โอ้โห นี่ถ้าเกิดว่าตอบครบทุกคำถามเนี่ยจะได้ล้านหนึ่งหรือไงฮะ
นั่ง
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่มึง นั่ง
ได้สิพ่อโหสงสารหนูหนูใส่ส้นสูงใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่มึง
ใครวะ
พี่ตั้ม
ตั้มมึงนั่งดิลองนั่งดูเผื่อพ่อจะไม่ด่านั่ง
อ๋อ เชิญพ่อก่อนเลยครับ
นั่ง
ครับ
บ้านอยู่ไหน
ลาดพร้าวครับ
พ่อทำอะไร
นักบินครับ
แม่ทำอะไร
แอร์ครับ
แอร์เกียร์
แอร์โฮสเตสครับ
ไม่หลุดขำ แสดงว่าสติดี ผ่าน
Yes
อะไร
ก็ลุ้นกับน้องคงไงพ่อแหมพ่อถามคำตอบคำแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยถามยังกับหาคนไปเล่นทีมสี่ต่อสี่
เอ อ
Family Game แล้ว
เออใช่ใช่ใช่
หุบปากไปเลยยายออย
ขอโทษค่ะพ่อ
ท่านครับ ที่ท่านบอกว่าผ่าน ผมสามารถเริ่มงานได้เลยใช่ไหมครับ
ยัง
เอ้า ทำไมล่ะครับ ทำไมน้องยังไม่ผ่านอีกครับ
การเป็นคนขับรถให้ฉันนี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย ฉันเรียนรู้มาจากไอ้คนที่แล้ว สิ่งที่มันขาดก็คือ ทักษะการต่อสู้ระยะประชิด
เดี๋ยวนะพ่อถ้าพ่ออยากได้คนที่ต่อสู้ได้แล้วพ่อมาหาคนขับรถทำไมอ่ะทำไมพ่อไม่ไปหาบอดี้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อเนี่ยติดเชื้อโง่จากอีชีต้าแล้วใช่ไหมเนี่ยแหม
มึงสิโง่
ขอโทษค่ะพ่อ
ฉันจะทำอะไรมันเรื่องของฉัน อีกหนึ่งชั่วโมงไปเจอที่ล็อบบี้ หาข้าวกินก่อนหิว
ครับ
สละร้อยแก้วของหวาน
มึงให้เขาไปเถอะ
เสียดาย
อืม
พ่อยังไม่แตะสละสักลูกเลย
มึงเตี้ยแล้วไงเตี้ยแล้วไงเตี้ยแล้วไงเฮ้ยอยู่ดีๆพ่อเกิดอยากจะหาคนที่มีทักษะการต่อสู้ระยะประชิดขึ้นมาเพื่ออะไรวะฮะ คนขับรถคนที่แล้วอ่ะก็ไม่เห็นจะต้องไปบู๊อะไรขนาดนี้เลยปะ
หรือว่าพ่อมึงถังแตกปะวะฮะไม่มีเงินจ้างบอดี้การ์ดอ่ะ
โอ้ยกลัวพวกมึงอ่ะอย่าเพิ่งคิดไปเยอะเลย นะมันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงที่พวกมึงคิดก็ได้
สาธุขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะ
เออ
งั้นคราวนี้ เป็นหน้าที่มึงแล้วกันไอ้ตั้มลงไปสืบดูว่าการต่อสู้ระยะประชิดของพ่อเนี่ยมันเป็นยังไง
กูอีกแล้วเหรอ
แล้วจะเป็นใครอ่ะ
เฮ้ยกรรมอะไรของกูเนี่ย
อ้าวอยากรู้ปะล่ะกำเข้ากำออกกำเข้ากำออกกำ
โอ้ยพอ
เอาหน่าเฮียบางทีกรรมเนี่ยมันก็มาได้หลายรูปแบบแหละบางทีมันก็มาในแบบรูปแบบของเพื่อนชั่วๆแบบเนี้ย
อีเป็ด
ตัวเอง ขวัญมานะตัวเองนะ
สามหกจุดห้าครับเชิญครับ อ้าวพ่อสัมภาษณ์เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้ว เด็กคนนั้นใช้ได้อย่างที่แกว่าเลยเว้ยเต็ม
เห็นไหมครับผมไม่เคยโกหกอะครับ
เอาเต็ม
ครับ
เอากะเพราหมูกรอบจานนะ
ได้ครับพ่อสักครู่ครับ
<laughs> พ่อครับพอดีผมหิวพอดีเลยครับผมขอนั่งกินข้าวเป็นเพื่อนพ่อนะครับ
ถ้าจะนั่งโดยไม่รอคำตอบ ทีหลังมึงไม่ต้องขอ
ขอโทษครับ นิ่มๆพี่ขอกะเพราไก่ไข่ดาวจานหนึ่ง
ได้จ้า
เออ พ่อครับ ทำไมพ่อถึงอยากได้คนขับรถที่มีทักษะการต่อสู้ระยะประชิดด้วยล่ะครับ
ก็ไม่มีอะไรอะนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าอันตรายมันจะเกิดขึ้นตอนไหน คราวก่อนฉันเดินมาหน้าคอนโดแกฉันโดนโจรปล้นสองรอบติดกัน ดีนะที่วันนั้นนะฉันยังสู้ไหว แต่ช่วงนี้รู้สึกร่างกายมันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเดิม ฉันก็เลยอยากได้คนขับรถที่มันต่อสู้ได้ด้วย
แล้ว พ่อจะทดสอบการต่อสู้ระยะประชิดยังไงล่ะครับ
ก็ไม่มีอะไรมากอะ อย่างเก่งฉันก็จะเน้นที่สัญชาตญาณ การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า
อืม
แล้วก็ศิลปะการป้องกันตัวพื้นฐาน อย่างเช่นว่า ถ้าเราโดนมีดแทงหรือโดนปืนยิงเนี่ย จะต้องทำยังไง
อ๋อ ครับ <laughs> ดีเลยครับ ฮัลโหลครับ อ๋อสักครู่นะครับ พ่อครับผมขอตัวไปคุยกับลูกค้าเรื่องงานแป๊บนึงนะครับ
มึงจะขอทำไมกูไม่ใช่พ่อมึง
<laughs> ครับผม สวยแล้วไงมึง น้าอามจะฝึกทันบอกว่า
ฮะ นี่พ่อกูจะฝึกทดสอบโดยการที่ ต่อสู้ระยะประชิดแบบใช้มีดกับปืนเหรอ
เออ
พ่อกูคิดอะไรอยู่วะผัวกูไม่ได้อยู่หน่วยคอมมานโดนะเว้ยถึงจะทำอะไรพวกนั้นได้อะ
แต่กูว่าตอนนี้รีบฝึกก่อนดีกว่าวะเพราะอีกชั่วโมงเนี่ยน้าอามต้องลงไปทดสอบกับพ่อมึงแล้วนะเว้ย
เออน้องอาร์มครับเคยฝึกศิลปะการต่อสู้อะไรบ้างครับครับ
คือผมเคยแค่ต่อยมวยพื้นฐานนะครับ แต่ ไปถึงขั้นสู้กับมีดกับปืนอ่ะผมไม่ค่อยถนัดนะครับ
ตัวเองตัวอย่าเพิ่งท้อนะเพราะว่าอย่างน้อยตัวเองก็มีขั้นพื้นฐานอยู่บ้างอะ เขาว่าเราต้องรอด เอางี้ในยุคสมัยนี้นะเว้ยอินเทอร์เน็ตเนี่ย ช่วยเราได้ทุกอย่างเดี๋ยวกูจะเปิดคลิปหาดูในอินเทอร์เน็ต ไอ้ตั้ม
อะ
นี่กูเจอละเดี๋ยวมึงนะดูคลิปนี้ใช่ปะแล้วก็ช่วย train ผัวกูด้วย
คลิปนี้กูเคยดูแล้วไม่ต้องเปิดหรอก เป็ดแป๊บเปิดลมในห้องกูมาหน่อย
ได้ครับ
เออน้องอาร์มครับพี่ว่าเดี๋ยวขยับตรงนี้ดีกว่าครับกว้างๆดีกว่า
โอเคครับ
ดีนะ
เร็วเป็ดเวลาน้อยเร็ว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 
โหยรีบสุดแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวน้องอาร์มนะครับลอง เล็งปืนมาที่พี่ครับ มือซ้ายนะครับ จับที่ลำกล้องปืนแบบนี้มือขวาอุ้งมือนะครับดันออกไปดันมือออกไปอย่างนี้เฮ้ยแล้วต้องกลับมาที่ท่าเตรียมยิง
เฮ้ย เออดี
นะครับ เดี๋ยวพี่ลองทำเร็วๆอีกทีนะครับ
เฮ้ย
หุย หุยตั้มมึงเก่งอ่ะ กูว่านะเว้ยมึงกูจ้างมึงเป็นบอดี้การ์ดกูดีกว่า
เดี๋ยวอีเจ๊ คนอย่างมึงอ่ะไม่มีใครเขามายิงให้เปลืองลูกกระสุนหรอกเว้ย อย่างมึงปากหมาอย่างเงี้ยนะโอ้จมกองตีนตายค่ะมากสุด
ถ้างั้นมึงมาสอนให้กูหลบกองตีนดีกว่าเอาละเอาละเอาละ
โอ๊ยนี่มึงหยุดไร้สาระก่อนได้ไหมฮะ ผัวกูยิ่งมีเวลาน้อยๆอยู่
ต่อนะครับพอจำได้นะครับเดี๋ยวเอาลองทำช้าๆก่อนก็ได้ครับ พร้อมไหมครับ
ครับ
เฮ้ย
เต็มคอเลยเฮ้ย
มึงก็ยืนเกะกะโอ้
เตงเก่งมากเลยอ่ะเอางี้เมื่อกี้มันอาจจะช้าตัวเองทำเร็วๆหน่อยได้ไหม
มาลองดูนะครับ
ที่รักเตงเก่งมากเลยอ่ะเอางี้เอาอีกรอบเตง
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ พร้อมนะครับ
ครับ
เฮ้ย เตงเก่งมากเลยอ่ะเอาอีกฝึกให้มันคล่องฝึกให้มันคล่องเอาอีก
โอ้ยพอแล้วฝึกอย่างอื่นบ้าง พี่ว่าเดี๋ยวเราไปฝึกมีดกันบ้างดีกว่านะครับ นะครับไอเป็ดไปเอามีดมา
นี่มึงต้องใช้มีดจริงเลยเหรอ
เออไม่เป็นไร safe safe กู safe safe เล่มนี้ไม่ค่อยคมแล้ว
มึงช้าๆนะเว้ย
เออ เดี๋ยวน้องอาร์มนะครับทำเหมือนว่าน้องอาร์มจะแทงพี่นะครับ ช้าๆนะครับ เราจับตรงนี้มือขวานะครับข้อศอกนะครับมือซ้ายข้อมือนะฮะเพื่อไม่ให้เขาขยับได้แล้วบิดขวาบิดปุ๊บเข้าอย่างนี้
เฮ้ย
นะครับแล้วก็หักข้อมือเขาให้เขาปล่อยมีด
เอ้ย
นี้
โอ๊ย
นะครับ
เตงเจ็บตรงไหนไหมอะ
ไม่ไม่ใช่นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวลองเร็วๆอีกทีนะครับ ดูนะครับน้องอาร์ม
ผมแทงแล้วนะครับ
ครับ
เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ย โอ๊ย
ได้ไหมฮะ
โอเคครับ
โอเค ใช่จับจับข้อศอกข้อมือนะฮะต้องล็อกไว้ไม่งั้นเขาจะเขาจะมีแรงแทงเราได้นะครับผม ลองดูนะฮะ
เอา
ช้าๆ safe safe นะฮะ
ไอ้ตั้มมึงช้าๆนะ
เออกูช้าอยู่แล้ว หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ขวา
ขวา
โอ๊ย
อุ้ยเก่ง
เตงเก่งอ่ะเตงทีนี้ลองเร็วๆเตง
ดีครับ
ปึ๊ดปึ๊ดฟับปล่อยอัส ว้ายหัวเก่งมากเลยไอ้ตั้มมึงมีอะไรฝึกอีกป่ะฮะ
มึงกูก็รู้พื้นฐานแค่มีดกับปืนแค่นั้นแหละที่เหลือนะถ้าพ่อมึงเนี่ยจะทดสอบเกินพื้นฐานเนี่ยก็เรื่องของพ่อมึงแล้วกูไม่รู้ด้วย นะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปซ้อมที่ปืนแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
เป็ดดูเวลาให้กูด้วยนะ
ได้ได้เฮีย
โอเค พร้อมนะครับ
เอาให้คล่องให้คล่องครับ
ค่อยๆค่อยๆนะ